ปลาใหญ่เฮาแห่บ่ดิ้ง
ไปได้
เอ้าอึบอึบอึบ
มาชิบเลยพี่น้องเอ้ย
ตัวเยอะเติบพี่น้อง
ปะอ่ะ
ยำยานพลังเซอร์พี่น้อง
อ่ะแม่จนติดอ่ะอย่างที่
แปะเซอร์ตัวนี้ก่อนนะ
ฮักเองกันโปมันบ่ตายโป
แปะเซอร์บ่ความแรมเงงมันนะ
ปิ้งเฮา ไปปิ้งเฮาว่าปลานิ่น
แล้วก็ไปจุบนี่
เฮาว่าปลานิ่น
อันนี้ได้ปากบดิ้งนะอันนี้เฮา
แล้วก็คุบอีก
นี่ก็ข้าวปุ้น
มื้อนี้ละเป็นมื้อจบมื้องามยามดี
กับสบายดีพี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเด้อสบายดียามแลง มื้อนี้ละละน้อยพาออกมาหน้าพี่น้องเอ้ยออกมาตึกป่าซ่อนป่าออกมากับบดิ้งและกับสาวตุลานี่ มารู้นำกันเนาะพี่น้องว่าบดิ้งสิตึกเฮหมานบ่มื้อนี้นะ มื้ออื่นนี่ล่ะเป็นมื้อเดือน3เอาไม้3คำพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เฮาก็หาเครื่องมุกอลอฮ้ออลอมหั่นละ เว้ากับ <laughs> บ่เป็นเนาะพี่น้อง หากระปูแดงแม่งเขาก็มกอเลาะหม้ออโลมเพื่อหัวสั้นมั่นหัวซองนี่ละเมละน้อยไปหาละกระปูนะ ละน้อยให้จู้ศูนย์มื้อเช้านี้บ่ได้ถ่ายคลิปเพื่อพี่น้องเบิ่งตอนแรกนะออกมาหน้า สิได้เด้อบ่เลยตึกปากกับพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเนาะ สวัสดีจุฬา
สบายดีป้าลุงทุกคนวันนี้ชาตุลามาตึกป่าอยู่หน้า
มาขนาดเลยพี่น้องบดิ้ง สบายดีบดิ้ง
สบายดีทุกคน
บดิ้งว่านะ
วันนี้สิพาทุกคนมาตึกป่าอยู่หน้า
แต่สิได้เด้อบ่และตึกกับพี่น้องเอ้ย
โอ้ยลง
เข้ามันน่ะห้องเดียวอะหลุมอะลุ่มอยู่
ไปเนี้ย เอ็ดจะได้ยับมาได้เลยเอ้ยอ่อนแออะไร ตอนเดี๋ยวนี้เนาะ
วางเบิ่งเหก่อนพี่น้องเอ้ย นี่หมดเด้อ น้ำก็แห้งลงแห้งลงแล้วพี่น้องเอ้ยน้ำผายท่าน บ่ถือทุกคนโย่ลิงผ่าเลยไปเบิ่งดูมาเบิ่งดูปลาซิวนะลิง ถืออยู่ถืออยู่นะพี่น้อง ไหนอยู่ใด
กุ้งได้มีบ่
กุ้งซื้อน่าจะมีด้วยเพราะแหน่งมันบ่ได้เจ็บ ยามากคือ
ซ่อนดังปีน
หน้าปลานี่ก็ถือ ปลากินได้ เออ ชอทางปีน <laughs> ชอทางปีนนี่เฉยด้วยจะแก้ได้แต่ไหนผู้จกมาตัวน่ะ
เรื่อง
ปลาซิวกับเอามาหมก
นี่ซื้อจากวิยองกันเอ้ย
ป่าไปด้วยตัวนี้เนี่ย
ปะปะ
ปะอันนี้
ปีหน้าพอแล้วจังใหญ่เนาะ
เออ
มันน้อย
ปีหน้าไปเลย ถ้าน้ำบ่แห้งปะ บางปีมะแรงกับน้ำก็แห้งปะ
แบบนี้อยู่แถวเป็นแฟน คอใหญ่แต่มันจุดเด้อ
น้ำปลาซิวแล้วพี่พี่ โอ้ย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 ไปเยอะไปเยอะ
ถึงอ้อถึงอ้อ
หอบสองพี่น้อง โซนหอบสองบ่ได้หลายซ้ำโซนหอบที่หนึ่ง ปลาซิว ก็ถืออยู่หน่อยหนึ่ง ถือปลาในค่ำ
เอามาปล่อยยืดนี่
บ่มือปล่อยก็ยะแต่ก็จะได้มือปล่อยยังบ่มีอันชื่อ อู้เยอะเติบพี่น้อง
ปล่อยมันถูอยู่หนองบูบูบู
เออฟูองลูองลูงามบัดนี้ ปล่อยเทมเฮาบ่มีคู่มามื้อหน้าจะเอามือเฮาบ่เอาคู่มามื้อนี้เนอะ
อีเมลว่าเอาแม่ครูเอาปลามาปล่อยทำว่าโอ๊ยพอแล้ว มันบ่เมิดบ่เป็นนะปะนายเอาสี่ตัว
ปล่อยไว้มันขึ้นมาหึงเลย
เอ๊ะเอามาตาย
ตายแล้ว
อุ้ยมันจังเลยเห
เอามาแช่อยู่น้ำนี่
ถ้ามีหาวมือมันนั้นนะ
ปล่อยอยู่เหินหรือปล่อยอยู่นี่เด้ ปล่อยไหม
หาวมาปล่อยจังหน่อยเขาก็ลุยลุยแล้วกันใหญ่เลย
เอ็ดแห้งแต่กว่าดีเลย
คันได้ป่านะขอส้มเชยแล้วแหละ
ตัวนั้นก็ยังดีเลย
บอดิ้งเอามาปล่อยอยู่เหินก็หลายเติบแล้วพี่นกเอ้ยเอาปลาอยู่หน้านี่นะเอามาปล่อยอยู่สระเฮาอยู่เหิน
ไม่ใช่ปลาเขาเนี่ยเลย มันต้องนอนโอ้โหแถวนี้แหละ
ตุลาก็คว้างเฮได้เฮาอยาละซอนกับพี่น้องพ่อละปลาซิวนะได้ถ้วยเยอะนึงปกละซื้อถ้วยกะ
มันไปโทษหน่อยหรือไหวยังโทษสองบาท
เออทอด2 บาทก็พอแล้วเอามาหมกเฮ้ย โว้ถือแล้วพี่น้อง ถือปลาไปเด้อ ปลากระแลบ บ่แม่น ปลาปะ
ปลาตะเพียนเหรอ คนไทยเขาเอิ้นปลาตะเพียน
อันนี้นะบ่โอ้ตุลาก็ได้แล้ว ปลาไปเด้อตุลา
ปลาปลาปลาจักปลาเหือไปจัก
ปลากระแลบน้อยสิบ่เอาเยอะปล่อยเด้อ
เหมือนปลาแรก ปลาเลยนะ
ไปแล้ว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  ไปแล้วไปแล้ว
ปลาใหญ่เฮาแห่บ่ดิ้ง
ไปแล้วไปแล้ว
เอาอึบอึบอึบ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว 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 โน้นโน้นเอ้
อยู่มัด
ปั๊บมาคลิป
โอ้ตัวเยอะแท้ลิง
โอ้โห ปลาทั้งหมดตัว หรือจะหมดก้อยก้อนเลย
เอ้า
ปั๊บมาคลิปเลยพี่น้องเอ้ย
ตัวเยอะเติบพี่น้องปลาเก็ดแลบปลาเด้อ ป่าปากเปาลิงพี่น้องปรากฏปาก บีบอ้อลิงกัดอ้อ
หลัง อ่า
กัดอ้อลิง อ้ออะไรนะเลิศจนอ้อเลิศชอยยำยางหนึ่ง
ย่าปะเขาใหญ่ใช่ไหม
เจ็บอะไร มึงโดดคู่มาแห้งโถเออ
นี่เห็นไว้เฮา
คือว่าปลาคอ
ได้เดือปลา
ยำนี่เหรอ
ได้สองตัวแล้ว
อามาเชื่อให้เอาให้หน้า
ข้างหน้า มันปะอ่ะ
ยำยานพลังเสื้อพี่น้อง
ปุ๊บมาจนจิ๊กอ่ะอย่างที่
เอาให้มาป่านะ
จากที่มันก็จะ
มาพระเจ้าจ้อยชีเอา
ดึงขึ้นมาได้เหรอ
แม่ละปลา
เออ สองบ่อนสามบ่อนทั้งเบื้องนี่เด้นะพี่น้องทั้งหน้าทั้งหลัง
เอ้ย
โอ้
น่ะสี่บอนห้าบอนคนนั้นเลย
น่ะพี่น้องเงงมันนะ เบิ่งเงงมันนะ
บอนน่ะบอนเลือดจางๆเลยแก
ความแหลม
คุบไปเลิกไปโล
หยุ่มมัดเพิ่งให้ปั๊บปิ๊บปั๊บดิ
เดี๋ยวนี่แน่ปะคอยเยอะปะคอยเยอะปะคอยเยอะ
นี่ด่ะลิปปิ้งเฮา
ความแหลมเงงมันนะ
ลิปปิ้งเฮาว่าปะนิน
แล้วก็ไปจุบอี
เฮาว่าปะนิน
อันนี้ได้ปากบดิงนะอันนี้เฮาว่าพี่บดิงมันนะ
แล้วก็คุบอี
อันนี้ได้กับอันนี้
เฮาว่าปะนินเฮาว่าหลังปะนินปะ คือปะแดงนะ
อย่าแล้วทุกคนตึกปากอะ บอดิ้งเจ็บนะปรากฏปากมือเจ็บเติบบอดิ้งว้าวจนเฮามาหัวเจอพี่น้องเลย จนจะซ้ำปลาดุกพอแล้วล่ะบะลิงดีบดีก็ กว่าปลาดุกอีกจะบะเพราะว่ามันเฮาเลิกเด้พี่น้อง แต่ป่าเฮาก็ได้หลายเติบ ลิงน้อยเชื่อทุกคนเบิ่ง นี่พอละ พอได้หมกอยู่นะ
ไม่ยังเออปะคอยื้ออะไรอยู่ด้อยู่นี่นะดึง
ปลากิแลบใหญ่ตัวนึงแล้วก็ปลาโกตัวนึงกับปลาปะ เฮาจะเฮอบดิ้งเมื่อก่อนพี่น้องเอ้ยบดิ้งเจ็บมือ ร้อยน่ะสิไปผูกควายก่อน นี่ อันนี้เมนปลาซิวพี่น้องปลาซิวก็ได้หลายเติบ นะดอกอันนี้ก็กำลังบานงาม ดอกแคฝรั่ง ตะเวนกำลังจะตกแล้ว เข้าอันนั้นพี่น้อง เข้าเป็ด ไก่อยู่หน้าก็บ่ย่างแล้วย่างกาคนบ่ได้อยู่นำนะ เฮาก็แต่ละมื้อก็อยู่แต่บ้านแต่โสนพุ้นพี่น้องบ่ได้ออกมาหน้า ออกมาแล้วเที่ยวออกมาเอาควายกินน้ำเฮาห่มแล้วก็มื้อ กุ๊ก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  ยังมีหนึ่งสองเม เมแล้วก็อยู่โค จุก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 อะ กุ๊กกุ๊กกุ๊ก กุ๊ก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  ไก่อยู่หน้าโบะ3 เมตรทุกคนตอนเดินก่อนนั่นละ เดี๋ยวเอาเฮาบ้านพอน้อยเอาเฮาไปไว้อยู่บ้านยันเหลวยันกากินหั่นละเอามือบ้านพุ่นแน่แต่ผัดเป็ดกินพี่น้องอยู่บ้านน่ะบ่มีดอกเหลวกาน่ะเป็ด เฮาแล้วนะมันโอ้เฮาขังไว้อยู่คอกแล้วไก่น้อยน่ะมันรอดเอาได้เอาไปแล้วก็เป็ดกิน เบิดปุ๊ด อยู่นาละน้อยยามแลงกับบรรยากาศดีได้พี่น้องเอ้ย ถ้าออกมาอยู่หน้านอนหน้าโมเมนต์แบบว่า ปลูกผักเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็คักอยู่พี่น้องเอ้ย อยู่หน้าเฮาก็ ยามแลงก็สิประมาณนี้ทุ่งไร่ทุ่งนา น้อยก็สิออกมาอยู่อยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่มีผู้ออกมาอยู่นำถ้าสิออกมาผู้เดียวก็ย้านก็ค่ำกลางคืนหั้นล่ะเฮาเป็นผู้หญิงผู้หญิงเด้ แล้วก็เลยบ่ได้ออกมาอยู่บ้านพุ่นแหละ ฉะนั้นน่ะอยู่หน้าพี่ก็คักอยู่ ตอนนี้ก็มืดแล้วเนาะพี่น้องเฮามาแต่นาแล้วก็อาบน้ำหากะเดียวนี่แหละ แม่ละน้อยเป็นคนเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นกันน้อยบ่ได้เป็นคนเฮ็ดดอก ตอนนี้แม่น้อยกำลัง เตรียมสิหมกปลาก่อนพี่น้องหมกปลาแล้วจังเฮ็ดน้ำข้าวปุ้น อันนี้แม่นข้าวต้มพี่น้องข้าวต้มก็ แม่น้อยห่อมื้อเว้นนี่ ข้าวต้มมัด นี่ก็ข้าวปุ้น น้าสาวโละเรียบร้อย เต็มกระสาบหนึงพี่น้อง ต้มนี่ก็ เอาไว้เอ็ดข้าวหวานมื้อเช้า แม่น้อยกำลังโคน้ำอันโคซีนปลาเฮาพี่น้องเอ้ย โคเต็มสิเฮ็ดน้ำข้าวปุ้น
สีแดง
ก็แซ่บบ่พี่น้อง ชิมกันเลย อร่อย ตัดภาพมาตอนนี้ก็เป็นตอนเช้าแล้วเนาะพี่น้องกำลังสิแจ้งจะพึมจะพำมื้อนี้ก็เป็นมื้อเดือน3เอาไม้3ค่ำมื้อจบมื้องามยามดี บุญไขประตูเล้าของเผ่าผู้ไทยเฮาเป็นฮีตของมาแต่ปู่ย่าตานายพุ่นละพี่น้องเอ้ยน้อยก็สิมาถ่ายคลิปเพื่อพี่น้องเบิ่งเมละน้อยขึ้นไขประตูเล้าจกข้าวเดือน3อันนี้ก็จะแม่นข้าวหวานพี่น้องหรือว่าข้าวต้มตัดนั่นเอง บุญเดือน3แต่ละปีก็หลักๆก็คือข้าวหวานนี่แหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเสื้อน้ำตาลแล้วก็เสื้อมะพร้าว Larnoy มักกินได้แซ่บแซ่บ เรียบร้อยทุกคนพาเข้า
อันนี้คือเดือนสามเอาไม้สามคำ
แม่ Larnoy ก็สิขึ้นเราแล้วบัดนี้ อันนี้มีกระปูพร้อมกระปูแดง
กระปูแดงควัดเข้ากับปูค่ำ ไปจกเข้าก็ได้มานี่มันงามยามดีเดือนสามเอาไม้สามคำ จกมืองาม
มื้องามยามดีเป็นฮีตคองของเผ่าผู้ไทยเฮามาแต่ปู่ย่าตานายพู้นล่ะพี่น้องเอ้ย บ่มีฮอดคันได <laughs>
มื้อนี้นะเป็นมื้อจกมื้องามยามดี วัน เฒ่าแก่โบราณฮีตมีของจริงบ่ได้ลึกไปราดได้ฮีตตะปู สังกะสาหญ้าสังกะสีผู้ใดเดินสามเอาไม้สามคำมีทั้ง มกอเลาะทั้งมกอหล่อมกก็ขึ้นมาควะอยู่เล้าพี่แหละ มกปูมกป่ามกควายโทควายท่ามกระปูแดงแม่หอโก้มกอเลาะมกอหลอม มีน้ำอบหอมมันน้ำจันหอมอ่อนมาสามาล้าง จกงามได้ไหมนะน้ำอบหอมมันน้ำจันหอมอ่อนมาสามาล้างได้บ่มกกระทองบ่มองกระเท้าได้บ่เก้าสีสีได้ มีน้ำจบอบหอมมันน้ำจันหอมอ่อนมาสามาล้างเลยบ่ อันเอิ้นมาแต่เฮห้อยควายยายห้อยช้างกะตก น้ำก็งุ่มตกตุ่มกะ สวนขึ้นมากะเม้นมื้อนี้ได้มาสามาล้างให้มันเก่ง สิ่งดาวขาวสิ่งฟ้าเลยบัดนี้ก็ตั้งนี้ต่อไปแล้วนะ กินบ่บกจกบ่ลงมื้อนี้นะดูสามไม้สามคำ มะข้าวป้อมก็สุกหวานไม่มันก็ทองเวทมื้อนี้นะ นะกบบ่เป็นหะนะบ่เป็นใบโหจิไข่เป็นดอกก็มื้อนี้แน่ ยกมืองาม มีข้าวหวานได้ มื้อนี้ก็มาเล้งเลยเกออิ่มเลยมันมาซื่นขึ้นมาเลยกะ หอดมือจบมืองามแล้วเดือสามไม่สามคำเลยกะ มีทั้งมาส้มมาหวานมีข้าวปุ้นข้าวปาดมีครบเมดเพื่อหัวสั้นมั่นหัวซอง มะสาลี่มีครบเคิง ฮีตประเพณีผู้ไทย เล้งลือกืออิ่ม ทางมะขามหวานทางครบเมด
หมกปลาใหญ่
มกปลาใหญ่เด้มกปลาซิวเด้ ฮีตผู้ไทย ปลาซิว พรเกนา จำควันก็เลี้ยงลือคืออิ่มแล้ว ปล่อยกระปูบัดนี้เนี่ย
กระปูทองคำ
ปล่อยปูลงหน้าปล่อยปลาปล่อยปูอยู่เล้าบัดนี้เนี่ย กระปูค่ำดีนะ
คือควัดเข้า
ปูค่ำควัดเข้าออกมากินบกโจกบลงไหลมากคือใส่ไหลแรงไหลมากคือแกงไหลเลย ไหลมากคือแกงกองหลงอันดีไตนั่นแหละ
แล้วพี่น้อง บัดนี้แม่น้อยก็สิไปวัด
ปลาก็นั่งข้าวไข่กับคนมาเวลาปลาจะเข้าเลยเสียงมันยาว
แต่ละน้อยค่ะบ่ได้ไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ ขอบใจหมดทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับชมเป็นกำลังใจละน้อยเด้อแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า
อิ่มนี่มันไปมาพักกันเลย มา
บาย